สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่นพามาที่ ท่าเรือประมงปัตตานีนะครับ ก็จะมีเรือประมง จอดอยู่นะครับ วันนี้ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากเรือออกไปหาปลาที่ทะเลอ่าวไทย นะครับ นี่ครับ นี่คือเรือที่เพิ่งกลับมานะครับเอาปลาลงไปขายเมื่อตอนกลางวันนี้เอง นะครับ นี่เห็น เรามาเจอชาวบ้านมาตก ปลาพอดีนะครับไปถามดูครับว่าตกอะไร สอบถามพี่เข้ามาตกปลา ด้วยเหยื่อหอยนะครับ นี่ครับ เหยื่อหอยแล้ว ได้ปลาอะไรครับปกติ
ปลากดปลาดุกปลากระพงแดง
ปลากดทะเลนะ
ครับผม
ปลากดทะเล
นี่เยอะแยะปลากด
ปลา
ปลากด
ดุก
ขาวปลากดลายปลากระพงขาวปลากระพงแดงปลากระพงขาวไม่กิน
ปลากระพง ครับปลากระพงแดงนะพี่นะ
ปลาดุก ปลากระพงแดงกิน
ตอนนี้ได้อะไรบ้างครับ
ได้แล้ว3ตัวนี้นู่นนู่นแขวนนู่น ลงอยู่ในน้ำเลย
อ๋อได้แล้วนะครับนี่
เดินอีกเดินอีกเดินอีก
มาดูผลงานท่านผู้ชม โอ้นี่ปลากด นี่ครับ ปลากดท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ลงน้ำต่อ ตอนนี้เวลาประมาณ 18:30 น.นะครับ ที่กลางแม่น้ำปัตตานีตอนนี้ก็มีเรือประมง กำลังเข้ามานะครับ กลับจากหาปลาที่ทะเลอ่าวไทย นะครับ เราไป ดูกันใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เรามาหามุม มาดูเรือประมง ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมครับ กำลังผ่านหน้าเราพอดีนะครับ เป็นเรือประมงขนาดกลางครับ เป็นเรืออวน ลาก ครับท่านผู้ชมครับอวนลากครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ สะพานปลานะครับ เอาปลาไปขายนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับนี่คือตอนหัวค่ำ แม่น้ำปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนหัวค่ำนะครับ ของแม่น้ำปัตตานีที่ หน้าท่าเทียบเรือปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวคณะทีมงาน นครแดงโปรโมชั่น จะได้สรรหา คลิปดีๆ มีสาระและบันเทิงให้กับท่านผู้ชมต่อไปครับ สวัสดีครับ